ว่าเราต้องเอา HUAWEI Pura 80 Ultra มาถ่ายรูปเล่นกับไฟแบบนี้ โจทย์ในคลิปนี้เราบอกเลยว่าแปลกใหม่พอสมควรกับการถ่ายรูปรีวิวกล้องมือถือ เพราะเราต้องเอา HUAWEI Pura 80 Ultra มาถ่ายรูปควงกระบองไฟที่พัทยา เป็นการทดสอบให้เห็นกันเลยว่า HUAWEI Pura 80 Ultra ถ่ายรูปกลางคืนในซีนที่ไม่ง่ายแบบนี้ เขาจะรอดหรือไม่รอด แน่นอนว่าที่เรากล้าเอา HUAWEI Pura 80 Ultra มาถ่ายรูปแบบนี้ เพราะกล้องหลักของเขามีเซ็นเซอร์ HDR ขนาดถึง 1 นิ้ว แล้วในเลนส์หลักยังมีค่ารูรับแสงกว้างสุดถึง f 1.6 เมื่อเรามีค่ารูรับแสงที่กว้างขนาดนี้ ไป combo กับเซ็นเซอร์ที่มีพื้นที่รับภาพขนาดใหญ่ มันส่งผลให้การถ่ายรูปในที่แสงน้อยทำได้ดีมากยิ่งขึ้น เอาจริงๆ ไม่ใช่แค่ภาพนิ่ง แต่ในวิดีโอก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลย แล้วอีกหนึ่งข้อดีของเซ็นเซอร์ HDR คือการแยกส่วนมืดกับส่วนสว่างได้อย่างชัดเจน เก็บรายละเอียดในส่วนมืดและส่วนสว่างได้เป็นอย่างดี ยิ่งถ่ายในที่ที่แสงมีความ contrast กันมากๆ เซ็นเซอร์ HDR จะเป็นตัวช่วยให้รูปของเราไม่จมเงาหรือสว่างจ้าจนเกินไป ทั้งรูปและวิดีโอในคลิปนี้จะมาจากกล้องหลักและกล้อง telephoto ผสมกันนะ ซึ่งสำหรับในกล้อง telephoto ที่มีเซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 1.28 นิ้ว การถ่ายรูปในที่แสงน้อยก็ทำได้ดีไม่แพ้กล้องหลักเลย รายละเอียดต่างๆ ยังอยู่ครบ detail ไม่หายจัดการ noise ได้ดีด้วย HUAWEI Pura 80 Ultra กับการเอาไปถ่ายในซีนที่ไม่ง่ายอย่างควงกระบองไฟกลางคืน เราบอกเลยว่ารอดแน่นอน อยากได้คุณภาพรูปที่ดีที่สุดก็ใช้กล้องหลัก อยากได้ความยืดหยุ่นและเติมมุมมองให้หลากหลาย ก็ใช้กล้อง telephoto ร่วมด้วย และความพิเศษของกล้อง telephoto ใน HUAWEI Pura 80 Ultra ไม่ได้มีดีแค่นี้ แต่เรื่องนี้เราขอยกไปพูดในคลิปหน้าแล้วกัน กดติดตามรอคลิปใหม่กันได้เลย ที่สำคัญนะครับสำหรับเรื่องของแอปเนี่ยถ้าใครเป็นห่วงเรื่องนี้คือไม่ต้องห่วงเลยนะ สามารถใช้งานได้ทุกแอปผ่านแอป Gallery